โอเค ถึงสักที ต่อไปต้องทำอะไรต่อนะ เข้าไปในห้องวะเนี่ย ว้าว อันนี้คือห้องเราเหรอ สวยจัง ลองแวะดูสักหน่อยดีกว่า ห้องครัวก็สวยนะเนี่ย โอ้ my god ตรงนี้ก็มีทำได้ไหมอ่ะ เอออะไรเนี่ย เปิดได้ไหมเฮ้ย เปิดได้ด้วย เจ๋งดี ต่อไปเอิมตรงนี้ล่ะเปิดได้ไหม แล้วมันอบได้โอ้ย โอ้ยอย่าบังฉัน โอ้โห สวยทั้งหมดเลยอะ นี่สามารถทำได้ไหมเนี่ย อุ้ยดีอะ อย่าลืมมาเล่นกันนะทุกคน คือมันสวยมากๆเลย เอิม เขาให้เลือกหรือว่าช็อกโกแลตทับ mint choc chip ทับ เอาสตรอเบอรี่แล้วกัน โอ้ น่ากินจัง นี่ก็เป็นเค้กสินะ เดี๋ยวกินกันดีกว่า roommate คืออะไรเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ roommate นี่มันรีโมทโธ่
โดน ไม่หนาวหรอกค่ะลูก
ไม่อะ
อืมไม่
เค้กก้อนใหญ่จัง
อืม อืม
อืม
น่ากลัว
อ๋อหนูได้ยินว่าลาก่อน
อืมก็อยากออก อืม ไม่รักอืม
แม่กินสตรอเบอรี่
แม่หนูกีตาร์มีแฟนแล้วแม่กลัวกีตาร์ไม่รักแม่ อืม
หนูรักแม่เท่าโลกใบหนึ่งเลย โอเค พอลองนั่งดูแล้วนี่ก็สบายดีนะเนี่ย
มีอะไรกีตาร์ต้องบอกแม่นะ
ค่ะ ต่อไป
แม่จะได้ช่วยกีตาร์ได้ทุกอย่าง
อันนี้ก็เป็นที่นั่งเหรอ อุ้ย ทำไมท่ามันน่าเกลียดจังเลยอ่ะไว้ไม่เอาไม่เอา อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยติด อันนี้ล่ะ เออ งั้น เราลองกินสตรอเบอรี่กันดีกว่าเนอะ กินได้ไงอ่ะ กินยังไงอ่ะ เออ นี่ไง โอเค อืม อร่อยดีนะเนี่ย เก็บไว้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นวิวเหรอ เอ้า เพิ่งรู้ว่ามันมีระเบียงข้างนอก เดี๋ยวไปดูก่อน เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ออกไม่ได้อะ ช่วยด้วย โอ้โห นี่สินะที่เขาเรียกว่า อุ้ยสวยจัง อืม มิลินก็อยากอยู่ที่นี่นะ งั้นจองเลยดีกว่า จองยังไงหรอ หรือว่ามันจองให้แล้ว มั้งนะ อืม สวยดีนะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวมิรินเนี่ยจะขอออกก่อนนะ เพราะว่ามิรินเนี่ย อยากจะไปชมข้างล่างหน่อยนะ พาน้องๆไปชมข้างล่าง มิลินอยากไป มิลินลงมาแล้วนะ แต่เอ๊ะ เพื่อนๆหายไปไหนกันหมด อ๋ออยู่ตรงนู้นหรอ ไปทำอะไรกันตรงนู้นน่ะ อยากเข้ากลุ่มด้วยจัง ขอเข้าด้วยคนได้ไหมอ่ะ เออ ได้ แต่มีกฎนะ เธอต้องเป็นสายเติมเท่านั้น และเราจะให้เธอเข้าด้วย เอิมเราไม่สายเติมงั้นมิลินไม่เข้าดีกว่า เอิมตรงนี้คือพุ่มไม้เหรอ งั้นขอไม่เข้าแก๊งพวกเธอแล้วกันนะ ฉันไม่ใช่สายเติม เอิมแล้วตรงนี้คืออะไรเหรอ ตู้ปลางั้นเหรอ อุ้ยสวยมากๆเลย อุ้ยเธอคนนี้ เป็นคนสีม่วงงั้นเหรอ ใช่ ฉันเป็นคนสีม่วงแหละ และฉันเองก็ชอบสีม่วงด้วยแล้วนะ เห็นไหมฉันถือดอกไม้อยู่ด้วย โอ้ งั้น อ้าว เธอคนนี้ยังไม่ได้แต่งตัวเลยเหรอ แต่เขาบอกกันนะ ว่าโลกใบนี้ต้องการแค่ผู้หญิง นายมาได้ไงอ่ะ เออ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ผิดทางอ่ะ เดี๋ยวฉันขอแต่งตัวก่อนดีกว่า อะไรของนายเนี่ย มาดูข้างล่างดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย นี่มันคือน้ำพุเหรอ โอ้ใหญ่จัง ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินสินะ นั่งได้ไหมอ่ะ อุ้ยรู้สึกว่าตัวเล็กนะ ไม่เป็นไร อุ๊ยแต่สวยดีนะเนี่ยอพาร์ตเมนต์น่ะ งั้นมิลินเนี่ยเจ๊ขอปรับปรุงตัวเองก่อนนะ นั่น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 ตัดไปตอนมิลินแต่งตัวสิ ง่ายมิลินมาแล้วเห็นไหมทรงผมของมิลินสวยใช่ไหมล่ะ เอาล่ะมันทดสอบทรงผมกันของมิลินหน่อยดีกว่า ว่าให้คะแนนตามคนดูเลยว่าจะทรงผมใหม่ของมิลินสวยแบบไหนให้เลือกให้เลือกว่าเอาเท่าไหร่ดี เต็มสิบให้เท่าไหร่ อืมอ่ะดูดูดูเลยนะ เดี๋ยวฉันนี่จะออกไปก่อนตรงนี้มันแก๊งนางฟ้ากันหรือไงเนี่ย แต่งแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย คุมเธอขอไปด้วยจะไปอพาร์ตเมนต์ซะหน่อย โหไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรออกข้างนอกก่อนดีกว่า บินสิบิน เอ้ยมิลินบินไม่ทันนัดแล้วต้องออกตรงไหนเหรอ ฮะตรงนู้นเหรอ ไม่ใช่สิมิลินจำได้มันต้องวาร์ปนี่นะ โหลืมอีกแล้ว งั้นเราจะวาร์ปไปที่เอิ่มดูก่อน เอิ่ม Diamond Beach ดีไหมนะ เอิ่ม ไปที่ Earth ละกันเป็นโลกนะจ๊ะ มิลินอยากเอิ่มไปหมุนวงล้อน่ะ บอกอีกตั้งสิบเก้าชั่วโมง มิลินจะรอได้หรือ อีกตั้งสิบเก้าชั่วโมงตรงหกโมงพอดีเลย มิลินไทยถูกไหม อ้าย รถจะชนแน่ เกือบไปแล้ว มิลินอยากได้ของดีบ้าง เฮ้ยขอมิลินหน่อยนะ อยากจะดูโอ้โห อีกตั้งหลายชั่วโมง ทำไมกันนะ ขอตัดไปตอนที่มิลินเลือกชุดเสร็จก่อนนะทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ สรุปแล้วมิลินเลือกชุดไม่ได้นะ มีแต่ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นแต่ก็ไม่อยากเลือกนะ คนนี้เขาจะขับขับรถชนมิลินหนีก่อน นั่นอะไรนะอยากเห็นนะ ขอบินไปหามันหน่อยสิ จะโดนดูดไหมนะ ก็ไม่นี่ คืออะไรหรอ เอ้า แปลกจัง ไม่อยากโดนดูด อยากรู้มันเป็นยังไง ดูดฉันสิ สรุปแล้วมันไม่ดูด แต่มันดูดเพื่อนคนนั้นไป น่าจะไม่มีอะไรเลย อืม งั้นมิลินก็ขอตัวไปก่อนนะ พอดีว่ามิลินเนี่ยอยากจะนอนแล้วแหละ บายบายนะทุกคน